รองคู่เอกของรายการศึกเพชรเกียรติเพชรโดยพันโทหญิงพนิชาธีระเดชพงศ์ครับที่สนามมวยเวทีลุมพินีครับ มาดูทางด้านของคมเพชรศิษย์สารวัตรเสือครับเด็กคนนี้ครับ พบกับทางด้านของปานเพชรเล็กเกียรติเจริญชัย พิกัดน้ำหนัก108 ปอนด์นะครับ อภิศักดิ์ขำละเอียดนะครับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีครับ คมเพชรศิษย์สารวัตรเสือก็ชนะคะแนนกระดูกเหล็กกอกลมเกลียวครับชนะเทคนิคน็อกเอายก4ศักดิ์ศรีเกียรติหมู่9แล้วก็ชนะคะแนนบางคล้าน้อยมรัตนบัณฑิต ส่วนปานเพชรเล็กเกียรติเจริญชัยนะครับก็ชนะคะแนนภูทอกเกียรติโยธินครับ ชนะคะแนนเชนพลันชัยและล่าสุดแพ้คมพยัคฆ์สจเล็กเมืองนนท์ครับ อ้าวเสียหลักครับ เป็นมวยอนาคตดีทั้งคู่ครับ คมเพชรศิษย์สารวัตรเสือก็จากแดนอีสานบ้านเกิดเมืองนอนนะครับส่วนปานเพชรเล็กเกียรติเจริญชัยก็จากแดนใต้ครับ เสือใต้เจอสิงห์อีสาน ยกที่3นะครับปล่อยตัวมานี่คมเพชรต่อ 4-1 ครับโอ้โหต่อแพงเหลือเกินครับ ก็เรียกว่าความเชื่อถือครับอุ้ยแข้ง ครับ คือแกออกแข้งขวาแล้วก็แคคาไว้อะครับ จังหวะขยับเข้าหาครับทางด้านของคมเพชร พอปานเพชรจะเอาคืนนี่ก็ ดันไปนิดเดียวครับเสียหลักเลยครับ แข้งขวาถีบซ้าย ล็อกลัดมาครับตีเข่าซ้ายครับ ตีเข่าขวาครับคมเพชร ดูครับแกจับครับตีเข่าขวาครับคมเพชรครับ เสียบซ้ายครับทางด้านของปานเพชรเล็ก ตีซ้ายครับคมเพชรครับปานเพชรเล็กแทงขวาคืน เสียบขวาครับหมัดมาครับปานเพชรเล็ก อาวุธต้องหลากหลายนะครับตอนนี้สถานการณ์ไม่สู้ดีนักนะครับ ความน่าเชื่อถือ ก็น่าเชื่อถือทั้งคู่แหละครับเพียงแต่ว่าในเรื่องของอาวุธ บนเวทีนี่ เซียนมวยนี่มองอนาคตของคมเพชรดีกว่าครับ ต่อค่อนข้างจะแพงทีเดียว นี่ครับคุณพ่อกับคุณลูกครับรักคุณพ่อเอ็นดูคุณลูกนะครับโปรโมเตอร์ชุนเกียรติเพชรนะครับโปรโมเตอร์ยอดเยี่ยม4 ปีซ้อนของการกีฬาครับ แล้วก็ลูกสาวครับพันโทหญิงพนิชาธีระเดชพงศ์ครับ ยก4ครับ 5-2 ครับคมเพชรยังต่ออยู่ แข้งแรกแข้งเนี่ยครับ คมเพชรนี่ถือว่ายกระดับเกมของตัวเองขึ้นมาเยอะนะครับ คือแต่ก่อนนี่ผมก็ เรียกว่า บรรยายตรงไปตรงมาแหละครับอย่างที่เห็นนะครับ เก่งทุกอย่างนะครับแต่ว่าชกมวยทรงไม่มีเสน่ห์ครับเอาแต่ถอยอย่างเดียวครับ ได้แล้วก็ถอยได้แล้วก็ถอยทุกวันนี้ครับดูฮะ นั่นคือเขานำสิ่งที่คนอื่นมองนะคนอื่นบอกที่เป็นกระจกส่องตัวเขาเนี่ยนำไปพัฒนาตัวเอง อย่างนี้น่าชื่นชมครับ แทงมาครับปานเพชรเล็กเจอเข่าขวาของคมเพชร แข้งขวาครับคมเพชร แข้งขวาคืนครับปานเพชรเล็กแทงเข่า กรรมการสับมือชกนะครับก็ค่อนข้างจะสบายหน่อยครับกรรมการคู่นี้เพราะว่าชกกันเรียกว่าบริสุทธิ์ผุดพองฮะ แล้วก็นักมวยก็รู้หน้าที่เลยครับ ออกอาวุธกันเร็วฮะ แต่ถ้าเกิดกล้ากลัวๆกันอยู่นี่โอ้โหกรรมการไม่เร่งด้วยนี่ไปกันใหญ่ครับ เนี่ยครับอูเดินไม่หยุดนะครับทางด้านของคมเพชรครับ เสียบขวาไปครับ เสียบขวาครับยัดไส้ครับเสียบซ้ายก็ได้ครับดูฮะแล้วมีฟันศอกมีต่อยหมัดโอ้ครบเครื่องครับ ยอดมวยเห็นเห็นแล้วครับอนาคตนี่ครับเสียบขวาไปอีกทีหนึ่ง แทงเข่าซ้ายครับมีลูกขวางด้านหน้าเสียบซ้ายครับ ตีขวามาครับ แข้งเปิดที่โครงรับแล้วก็โต้คืนด้วยแข้งครับคมปานเพชรเล็กก็ตีเข่าซ้ายเสียบเข่าขวาครับปานเพชรเล็ก เสียบเจ็บๆแล้วครับตอนนี้ปานเพชรเล็กสู้ครับ เสียบขวามาเสียบซ้ายคืนเสียบขวามาเสียหลักหน่อยเจอแข้งขวาครับโต้คืนด้วยแข้งขวา เสียบขวาครับเจอเสียบขวาจากคมเพชร มันไหมฮะ เดินต่อครับกระแทกหมัดซ้ายขวางแทงเข่าซ้ายครับ ตีเข่าขวามาครับคมเพชร ปานเพชรเล็กตีเข่าครับ เสียบขวาครับปานเพชรเล็กกระแทกหมัดไปก่อนครับตีซ้ายนี่มีลูกจุกจิกนะฮะมีลูกจุกจิกโอ้โหแล้วก็กระทุ้งเข่าขวาตามครับ โอ้โหโอ้โหเฮ้ มันจริงๆครับ หันไปมองเวลาดูเวลานะครับคมเพชรเจอแข้งขวาของปานเพชรเล็กแทงเข่าซ้ายโต้ ขวางเสียบเข่าขวาครับแล้วก็หมดยกพอดีครับ ยอดเยี่ยมครับยอดเยี่ยมจริงๆครับยอดเยี่ยมทั้งคู่ฮะ ประมาณ21นะครับทางด้านของคมเพชรศิษย์สารวัตรเสือนะครับ ได้เปรียบอยู่ฮะ ชาวต่างชาติก็มากัน101คนนะครับที่ชั้นลิงไซด์ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ ดูดีแล้วครับ ยิ้ม ได้กว้างมากขึ้นครับโปรโมเตอร์ทางฝั่งลุมพินีครับ เอาละครับยกสุดท้ายนะครับคมเพชรยังเดินนะครับนี่ครับ คือมวยได้เปรียบการคุมรูปมวยไม่ใช่ว่าถอยอย่างเดียวครับเดินคุมก็ได้ครับ แล้วแต่จะเลือก นี่ครับการเดินคุมแบบนี้ก็คือเหมือนการเปิดปิดเกมคู่ต่อสู้ฮะ เอาละครับกลับมาถอยบ้างครับทางด้านของคมเพชร เป็นหน้าที่ของปานเพชรเล็กเกียรติเจริญชัยแล้วครับอยากชนะก็ต้องเดินแล้วครับจ้วงหมัด ดูครับ กล้ามากครับนิ่งมากครับ ประสบการณ์พอกพูนขึ้นมาเรื่อยๆนะครับก็ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับจะมาเติมเต็มความเป็นยอดมวยของเขา ต้องใช้เวลาครับ กรุงโรมนี่ไม่ได้สร้างเสร็จภายในวันเดียวครับ เช่นเดียวกับกำแพงเมืองจีนครับ คนที่จะเป็นยอดมวยก็เช่นเดียวกันนะครับ หมดยกสุดท้ายครับ บุนไป2รอบครึ่งนะครับ แต่ว่าจับเผาเวลาของคมเพชรศิษย์สารวัตรเสือครับปานเพชรเล็กก็ถือว่าทำหน้าที่ได้ดีนะครับเนี่ยครับ นี่คือ เห็นทีไรก็ขนลุกนะครับ ซาบซึ้งใจกับน้ำใจของน้องๆนักมวยครับ พวกเขาก็สู้กันเต็มที่ครับ สุดความสามารถของแต่ละคนนะครับที่จะรีดเข็นออกมาได้ สุดท้ายคมเพชรศิษย์สารวัตรเสือนะครับดีกว่าเก่งกว่าครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนทางด้านของเจ้าปานเพชรเล็กเกียรติเจริญชัยครับ ก็เป็นกำลังใจให้ผู้แพ้นะครับแล้วก็ยินดีกับผู้ชนะครับ